โอ้ เฮ้ยนี่มันคือคือบ้าน อ๋อบ้านเขาแน่ๆเลยเรามาเปิดตู้ ไมโครเวฟ อ่า โอเค โอ้มีทีวงทีวีโอ้นอนพักก่อนนอนพักผ่อนได้
ไปอยู่ที่ไหน
เอ๊ะนอนพักผ่อนก่อน เออ
ไปอยู่ที่ไหน
ป๊าป๊าอยู่ใกล้ๆปล่องภูเขาไฟลูก
ไหนปะภูเขาไฟ
ไหนมองไกลๆก่อนมองไกลๆเดี๋ยวผมหาป๊าป๊าไม่เจอตอนนี้ เดี๋ยวนะ มันก็อยู่แถบนี้ อันนั้นบ้านป๊าป๊าใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอเค
ที่ลงมาจากตรงนู้น
งั้นหนูต้องบินไปทางนู้นขึ้นไปอีกขึ้นไปหน่อย
คือไปเยอะเหรอ
ใช่ ป๊าป๊าหาก่อน ไหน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 เดี๋ยว ลงก่อนลงก่อน เดี๋ยวนะ ตอนนี้ ป๊าป๊าพักผ่อนก่อน อันนี้เจอ อันนี้บ้านป๊าป๊าใช่ไหม
ใช่
อืม อยู่ไหนอะ
เออเฮลิคอปเตอร์เพื่อน เพื่อนเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีมาเหรอเพื่อนอะ ตั้งแต่บ้านนั้นอะบ้าน
อุ้ยสวยเลย
บ้านนั้นเหรอ
ใช่ แต่ป๊าป๊าป๊าไม่ได้อยู่ในนั้น
บ้านอะไรเหรอ
เดี๋ยวงงอ่ะ มันทำไมมันภาพมันเป็นอย่างเงี้ย อืม
ภาพรูปภาพแปดแปดแฮะ
ภาพมันแปลกๆ
ภาพแปดแปดอย่างนี้ฮะ
เอาเพื่อนเพื่อนจะมาทำอะไรอ่ะ
เพื่อนมันทนหรือ
เพื่อนจะมาชนเราเราต้องหนีก่อนแล้วกัน
บ๊ายบายเพื่อน
นี่ไงเจอแล้ว นี่นี่นี่ป๊าป๊าอยู่นี่ครับ นี่
นะ
นี่ป๊าป๊าอยู่ในนี้เดี๋ยวน้องภพเอาโน่นน้องภพน้องภพขึ้นไปเอา
ขึ้นไปแล้ว
เสียงเสียง โอ้น้องภพอยู่นอกบ้าน นี่
เอ๊ะ
น้องภพอยู่นอกบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าออกไปหานะออกมา ใครตด อือ มีเสียงตดมีกลิ่นตดเดี๋ยวน้องภพ รอปะเอาน้องภพไปไหนละ เอา ปรับจ่าออกมาเอาโอเครออยู่ข้างล่างนะ เออ อืม
หนูไม่เห็นอ่ะ
ไปแล้วป๊าป๊าขึ้นแล้ว เห็นยัง เห็นป๊าป๊ายังเออ
เห็นแล้วเพื่อน
ไป เราไปน้ำตกกันดีกว่า
ไป
โอ้โห เสียง ตอนนี้น้องภพขับเอ้ยเอ้ยชนชนโอ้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 
อุ้ย ป้าระวังนะ
โอ้ย
ฉันจะไปไปดูว่ามันเดือดอยู่ไหม
อะไรเดือดลูก
ภูเขาไฟอ่ะ
เอาขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
กินเราไปสิ
เดี๋ยวลอง เรา เราต้องลองขึ้นไปดูเนาะ ว่ามันจะเดือดหรือเปล่านะ
ร้อน
แล้วเราจะไหม้หรือเปล่าอ่ะ
ครับเมื่อกี้ที่เห็นเฮลิคอปเตอร์หนูสั่นเลยอะ
เออ เหรอ
ใช่ใช่
เออ
อะไร อะไร
เฮ้ย ลงไปได้อ่ะจริง น้องภพ
เหรอ
ใช่ ลองดู
เนี่ย
เอ้อ อ้าว ตายเลย <laughs> โดน โดนลาวานะ
จะจอดได้แล้วทำไมเรา
เรียบร้อยเลยนะครับ
โดนลาวาได้
อืม จริง โดนลาวาเรียบร้อยเลยนะ
อุ้ย ตาย
เดี๋ยว เราจะไปยังไงได้ต่อ เอาเฮลิคอปเตอร์หน่อย มาแล้ว โอเค
ให้หนูขึ้นด้วย
เอาน้องภพตายแล้วเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเป็นคนขับให้ไหม
ขึ้นยัง
หนูขึ้นแล้ว
ภาวะขึ้น
ขึ้นแล้ว
โอเค ไป ยกคนขึ้นบก คิดสงสัยมากเลย
หนูถ่ายไว้
เมื่อกี้ไม่ไม่สงสัยแล้ว เพราะว่าป๊าป๊าลงมาเองอ่ะ มันก็เลยตาย ไป เดี๋ยวเรากลับ
เมื่อกี้ผมก็ลงมาเอง
เดี๋ยวเรากลับฐานทัพเราก่อนนะ
หาทับอยู่ไหนอ่ะ
กลับบ้านป๊าป๊าก่อน
หาทับป้าตุยไปแล้วมั้ง
ไม่ไม่ตุ้ย ไม่เป็นไร ฐานทัพป๊าป๊านี่มีแบบไอ้นั่นด้วยนะ
โอ้อะไร
มีปืนใหญ่ด้วยนะ ไปลองใช้กันก่อนว่ามันใช้ได้เปล่า โอเคไหม
ที
เดี๋ยวเราจอดให้ตรงก่อน
คนตำรวจกันกันกันตากัน โอ้โอ้โอ้
อืม โอเค ลงเลยน้องภพ เรามาลองปืนก่อน ปืนเราใช้ได้หรือเปล่า นี่ไง ได้แล้ว ยิง อือหือ
อะไร
ไปก่อน ลองลองมาลอง
นี่ขอลองมั่ง
ลองยิง อ้าว
อะไร
เออ
เอีย
เออ
เฮ้ ขอลองมั่งปะ เดี๋ยวไปลองอันนึงก็ได้
มันยิงไม่ได้อ่ะ
ยังไม่ได้อะ ว่าหนูไม่ใช่เจ้าของบ้าน
เออ
ใช่ ป้าได้ไม่สร้างบ้านนะ ได้ไม่สร้างบ้านไม่นะป้า
ครับ น้องภพจะสร้างบ้านข้างๆป๊าป๊าเหรอ
ไม่ใช่หนูจะสร้างบ้านตรงไหนก็ดู สร้างบ้านตรงไหนนะจะสร้างบ้านตรงไหนดี
โอ้โห อันนี้คือบ้านป๊าป๊านะนี่ ทุกคน เจ๋งอ่ะ เหมือนเป็นแบบฐานทัพอะไรสักอย่าง โอ้โห เจ๋งเลยสุดยอด อ่ะ เดี๋ยวเราจะปิดแล้ว ใกล้แล้ว เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ มันคือห้องขังเหรอ
อุ้ย
อันนี้มันเป็นห้องขังนะ อันนี้คือ อ่า เตียงนอนนะครับ เป็นเตียงนอน อ้าว น้องภพ น้องภพอยู่ตรงไหน
หนูขับรถอยู่ ขับรถแต่เข้าไปในบ้านป้าตาไปจอดรถ
มา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวหนูไปสร้างบ้านตรงข้างป้านี่แหละ
มาหาป๊าป๊า น้องภพมาหาป๊าป๊าก่อน ป๊าป๊าอยู่ใต้ดิน
สร้างบ้าน สร้างบ้านตรงข้างป้านะ
ฮะ
มาขับบ้านหนูเหมือนกันเลยนะ บ้านหนูเหมือนกับป๊าป๊านะ
ครับ เอาหาย
อะไร
น้องภพก็สร้างบ้านเหรอ
ใครสร้างบ้านเหมือนป๊า
เหรอ
ใช่
เอาเดี๋ยวเพิ่ง ขึ้นก่อน โอ้ มีที่ซ้อมยิงปืนด้วยนะน้องภพ
เหรอ
อ่า ใช่
แล้วมาเครดิตอยู่ไหน
ฮะ
อ๋อ
นี่มีที่ซ้อมยิงปืนด้วยนะ ที่บนไหน ฝนจะตก ถึงฝนจะตก อุ้ย สองแล้ว อ่ะ เล่นอีก อีกหน่อยนะลูกเนาะ
จะบ่ายสามแล้ว
อืม อะ เดี๋ยวมันมีเหมือนที่ยิงซ้อมยิงปืน โอเค ไปละ เดี๋ยวไปซ้อมยิงปืนก่อนนะครับ คน
เขายิงปืนตรงไหน
นี่ยังไง ในใต้ดินนะ
เดี๋ยวไปใช้ยิงปืนใต้ดิน
เออ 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 ฮึ
เอาไปขับรถหนูเท่มากเลยนะรถหนูอะ
เหรอ
รถหนูมันจะขับช้านิดหน่อย เดี๋ยวเครื่องบินนะป้าขับเร็วจังแฮะ
ขึ้น อืม ไป เปลี่ยนปืนก่อน ปืนนี้เอาอันไหน เก็บอันนี้อ่ะ
เฮ้ย
อืม
ปลดล็อกบ้านไม่ได้อะ
อืม ปลดล็อกบ้านไม่ได้
ให้ปลดล็อกบ้านไม่ได้เพราะว่าอะไร
อืมปลดล็อกบ้านไม่ได้เหรอ
ใช่
เอาบ้านตัวเองปะ
บ้านหนู
เหรอ
ใช่
อ๋อทำไมปลดล็อกไม่ได้
เดี๋ยวไปซ้ำปืนที่บ้านป้ากันแหละ
ได้มาซ้อมเลย เดี๋ยวป๊าป๊าจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
บ้านป้าอยู่ไหนอ่ะ
อ้าว อยู่ข้างๆหนูนั่นแหละลูก
หนูมาแล้ว
มาเลย
มาไม่ได้อ่ะปลดล็อกให้หน่อยสิ
กำลังกำลัง อืมปลดแล้ว
นะ เข้าได้เลยเข้าได้แล้ว
เลย
นั่นแหละทำซ้ำปืนตรงนั้นเหรอ
กินกาแฟก่อน ข้างล่างข้างล่าง ไปซ้อมยิงปืนได้เลยข้างล่าง เดี๋ยวป๊าออกกำลังกายก่อนนะ โอเค เออ อืม ออกกำลังกายก่อน จะได้ร่างกายแข็งแรง อืม ออกกำลังกายไปด้วย กินไปด้วยโอเค
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอ เอาระเบิด
อืม
เอาระเบิดมาขอตังค์มาป้าหน่อยนะ
เอาได้เลย ยก
ใช้ระเบิดนี่แหละ
ดัมเบลก่อน เออ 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 ไง อือหือ
เออมันส่งอันนี้ทางนี้ได้นี่เนาะธัญญาเนาะ
แข็งแข็งแรงมาก อืม
เออมันแชททาง
อืม
TikTok ก็ได้นี่หว่า
อืม
แชทได้ค่ะ
อืม
เออ
อืม
เออโอเค
อืม อืม โอเค ไปละ
แล้วก็ไปนู่นอยู่นี่ส่งมาทางนู้น
อุ้ย อะไรอะ อะไรมา ฮะ เฮ้ย
ไป
มีคนปล้น
หนูเองอะ
เฮ้ย มีโจรปล้น มีโจรปล้น เดี๋ยว ตู้เซฟเราอยู่ไหน
ตัวเทป
เอ้ย อยู่ไหน อ้าว เฮ้ย เอ้ย
ไม่กลัวไม่กลัว แม่จริงก็ยิงสิไม่กลัว
เอ้ย โอเค ไป เดี๋ยวได้เวลาละ
อย่าพึ่ง
สวัสดีน้องภพ ว่าไง
เมื่อกี้หนูแบบป่นอะ
หนูว่าปล้นละ
ใช่เหร
เดี๋ยวต้องจับน้องภพเข้านี้แล้วกัน
ยอมยอม เข้า เอ้ยจะออกอะ
นะ
ออก
ออกไม่ได้
ตอนปิดกระเป๋าไม่มีหรอ
ออกไปสิ ออกได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> เอาออกมา
แน่จริงก็ออกได้
ออกมา ออกมา เร็ว
งั้นเหรอ
เร็วป๊าเปิด เปิด เปิด เอาออก ออก ออกข้างในนะ
เอาทางนี้
<laughs> ออกมายังไง เอาใหม่ดิ เข้าไปใหม่ เข้าไปใหม่ นี่นะครับ ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ป๊าจะขังน้องภพไว้ในนี้นะ ออกไปได้หรอก ไปดูแล้วกัน เอ้ย เอ้ย ฝนตก เฮ้ย ออกมาได้ยังไงเนี่ย โอ้โห โอเค ไปไว้เจอกันใหม่